ดีท่านอาจารย์จรัญครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณวิสุทธิ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
รอฟังฮะอาจารย์ครับว่าเอ ไอจะทำหน้าที่แทนศาลได้จริงหรือ <laughs> ผมไม่เข้าใจเป็นอาชีพที่ไม่น่าจะกระทบนะ
โอ้โห คนคนอยากให้ทำได้เยอะเลยนะครับ
เพราะอะไรครับอาจารย์
คนอยากให้ทำได้เพราะว่าเขาบอกว่า เอ ไอ ไม่มีอคติ ไม่มีการเล่นพรรคเล่นพวก
เอไอไม่มีคติ อ๋อ
ไม่
เออ
ตรงไปตรงมา
ครับ
เห็นไหมฮะเออ
ครับ
ในแง่นี้เป็นจุดแข็งนะแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าพอจะเอามาใช้เข้าจริงๆเนี่ย เราวิเคราะห์กันแล้วก็ปรากฏว่ามีอุปสรรคมากมายเลยครับ เพราะว่า เอ ไอ เองเนี่ย เขา เขาต้องใช้ฐานข้อมูลที่มีอยู่ในโลก
ครับ
ในโลกโซเชียลหรือที่ถูกโปรแกรมไว้ในระบบของเขา
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยปรากฏ ในใน ชีวิตจริงในในโลกโซเชียลหรือบันทึกไว้ที่ใดเลยเนี่ย เอ ไอ ก็ ก็มืดแปดด้านเหมือนกันครับ
อ่าครับ
เห็นไหมฮะ อันนั้นหนึ่งละ สองครับ เอ ไอ เนี่ย อาจจะมีความสามารถในทางคำนวณในทางประมวลผล
ครับ
แต่ว่า ความสามารถในการอ่านระบบจิต
เออใช่คุณบอกมีชีวิตมีจิตใจมีความรู้สึกนะ
ความรู้สึกนึกคิด ใจของคนของตัวละครที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ยังมีปัญหานะครับว่า เอ ไอ ยุคใหม่ๆที่กำลังสร้างกันอยู่เนี่ย จะมีความสามารถขนาดนี้ได้ เมื่อไหร่ เห็นนะครับ
อืม
นั่น นั่นคือ ข้อข้อที่เป็นอุปสรรคละ สามครับ เอ ไอ เนี่ย แม้ว่าจะไม่มีอคติ ตรงไปตรงมาแต่ เอ ไอ ก็อาจจะถูกมนุษย์ เข้าไปบิดเบือนระบบ นึกออกไหมครับ
อืมครับ
เหมือนเหมือนพวกที่โดนไวรัสเหมือนพวกที่ปล่อยมัลแวร์เข้าไปถูกไหมฮะ
ครับ หมายข้อ บอกว่าแฮกข้อมูลอะไรเงี้ย
มัน หรือถูกแฮ็กเข้าไป
ครับ
ปรับตรงนั้นตรงนี้ได้ ถึงแม้ว่าจะเอาบล็อกเชนเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามา มันซึ่งมันจะทำให้การถูกแทรกแซงเข้าไปบิดเบือนระบบเนี่ย ทำได้ยากมากล่ะนะฮะแล้วถึงทำได้ก็จะถูกตรวจสอบได้ อย่างไม่ยากเย็น แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันก็ มันก็จะมี เอ ไอ ที่ ที่ยังไม่เข้าไปสู่ระบบบล็อกเชนเนี่ย อีกเยอะเลยนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกจุดจุดข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งของ เอ ไอ และ เอ ไอ จะ ถูกหรือผิดไม่รู้ถูกโต้แย้งว่า ไม่มีวิจารณญาณครับ
อ่า
เอ ไอ เนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนเอ่อเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่ถูกตั้งระบบไว้โปรแกรมไว้สร้างระบบไว้ให้ให้ ให้ ทำหน้าที่ได้ แต่ วิจารณญาณที่จะ วินิจฉัย ไปให้ถึงจุดที่ เป็นธรรม
ครับ
ในความรู้สึกร่วมสมัยของ ของคนแต่ละชุมชนแต่ละสังคมวิถีชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็แตกต่างกันอย่างหลากหลาย มันไม่เหมือน การใช้คนในแต่ละชุมชนในแต่ละสังคมเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัย คำศัพท์กฎหมายคำเดียวกันครับ ในสังคมหนึ่งมีความหมายอย่างกว้าง
ครับ
ในอีกสังคมหนึ่งมีความหมายแคบลง โดยโดยที่ไม่มีการบิดเบือนไม่มีอคติเลยนะฮะ
อืม ครับ
เนี่ยหรือบางครั้งตรงข้ามเลยครับ ยุคหนึ่งในสังคมเดียวกัน เหตุการณ์หนึ่ง ในหลักกฎหมายถือว่า อันนี้ ขัดต่อ Public Policy ใช้ไม่ได้เป็นโมฆะ
ครับ
แต่พอสังคมนั้นเปลี่ยน
แต่ยุคสมัยเปลี่ยน
วิถีชีวิตคนเปลี่ยน
ครับ
ศาลโดยมนุษย์เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนครับบอกว่าอ้าวเวลานี้สังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
ไอ้พฤติกรรมแบบแบบนั้นเนี่ยที่เคย รับไม่ได้ในสังคมเนี่ยปัจจุบันมันกลายเป็นที่นิยมยกย่องในสังคมอ้าว เห็นไหมครับในทางในทางกฎหมายเรายกตัวอย่างว่าในยุโรปเนี่ย สมัยโบราณเนี่ย
ครับ
การจ้างคน ไปไปปรบมือไปแสดงความโอ้โหชื่นชมยินดีใน
นะ
ในโอเปร่าหรือคอนเสิร์ตเนี่ย นะฮะ ถือว่าเป็นเรื่อง โอ้โหผิดต่อศีลธรรมเลย
โอ้เหรอฮะไม่ได้ไม่ได้เลยไหม
ใช้ไม่ได้เลย
ครับ
เออแต่ต่อมา มันก็ไม่ว่ากันนะ
ครับ
ไม่ว่ากัน อย่างนี้เป็นต้นของเราก็มีครับของเราก็มีหลายอย่างหลายประการ สมัยหนึ่งเราถือเคร่งครัดเลยว่า ทนายความ ที่ไปเรียกค่าว่าความจากลูกความว่า เอาเป็น เอาเป็นร้อยละเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ของผลคดีนะถ้าคุณชนะ
ครับ
คุณได้มาร้อยหนึ่งคุณต้องแบ่งให้ผม ห้าสิบนะ
ครับ
เออข้อตกลงอย่างเนี้ยกับลูกความเนี่ยนะครับ
ได้ไหมฮะ
ในสมัยโบราณถือว่า ฝ่าฝืนต่อจริยธรรมของทนายความ
อ๋อ เหรอ
ขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชนเป็นโมฆะนะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบัน
เป็นธรรมดา
ปัจจุบันสังคมเปลี่ยนในหลายประเทศรวมทั้งในประเทศไทย
ครับ
ก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไปในทางว่าก็ไม่เป็นไรนี่
อ่า
มันดีกว่าดีกว่าที่จะไม่มีใครเป็นทนายความให้เลยอ่ะ
ครับ
มันเป็นทางออกให้คนยากคนจนที่ไม่มีเงินจ้างทนายความอ่ะ สามารถมีทนายความมาช่วย ให้ได้ชนะคดีได้อ่ะ เห็นไหมฮะ ในในปัจจุบันนะสภาทนายความเนี่ยถือว่าข้อตกลงอย่างนี้ไม่ขัดต่อ มารยาททนายความเออเห็นไหมฮะ
จริยธรรม อ๋อไม่อ่า
นี่สังคมเปลี่ยน
เพราะโลกเพราะโลกเปลี่ยนอาจารย์นะถูกไหมถ้าเกิดเราไม่ใช้วิธีเอาว่าว่าจ้างกินเปอร์เซ็นต์ ภาษาง่ายๆนะ มันมันก็ลำบากแล้วกันนะก็ถือว่า
ครับ ใช่
ไม่ผิดต่อ จริยธรรมหรือมารยาทของทนายความนะฮะ
ใช่
นั่นแปลว่ายุคหนึ่ง
ครับ
ยุคหนึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ถูกต้องแต่ยุคสมัยใหม่เปลี่ยนไปอาจจะผิดก็ได้ หรือยุคหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ผิดแต่แปลว่ายุคสมัยเปลี่ยนเป็นยุคสิ่งที่ถูกต้องก็เป็นไปได้อาจารย์
ใช่ครับ
งั้นสิ่งนี้เอ
ใช่
ไอ ไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจไม่มีวิญญาณไม่มีความรู้สึกก็จะใช้ได้ใช้ไม่ได้ ในหลายกรณีถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับ ก็นี่แหละนี่แหละมันก็มีข้อจำกัดเยอะที่ทำให้เห็นกันว่า โอ้โหคงจะต้อง อีกนานล่ะ เทคโนโลยี มันจะพัฒนามาถึงขนาดว่า จะไม่ต้องใช้คน เป็นผู้พิพากษาละ คงต้องอีกโอ้โหอีกหลายหลายหลาย
ครับ
ขั้นตอนของพัฒนาการทางเทคโนโลยีล่ะแต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็เห็นตรงกันว่า ยังเข้ามาไม่ได้ครับ เข้ามาแทนไม่ได้นะแต่ไม่ได้หมายความว่าเข้ามาช่วยไม่ได้นะ
เข้ามา เข้ามาเสริมเข้ามาเติมเข้ามาเออมาช่วยได้บางจุดได้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับอย่างอย่าง เอ ไอ เนี่ยเขาจะช่วยแบบว่า อยากรู้ข้อมูลอะไร
เออ search เอา
ใช่ไหมครับ ถามเข้าไปเนี่ยเนี่ยนะยังยัง Chat จี พี ที เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องรอ
ดีไม่ดี
Google อะไรอย่างนี้
ดีไม่ดีให้เขา ให้เขาเอ้ยข้อมูลมีอย่างนี้อย่างเนี้ยแกช่วยเขียนคำพิพากษาให้หน่อยสิ
ได้ไหมได้ไหมอาจารย์อาจารย์เคยลองไหม
เห็นไหม เออ มันทำได้แน่ๆเพราะว่าขนาดฝ่ายวิชาการ ใส่ข้อมูลแล้วให้ให้เขียนบทความวิชาการแกยังเขียนได้
ได้ไหมได้ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
เออใช่ไหมครับเออแต่ว่าเขียนแล้วมันจะถูกหรือผิดเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่ามันทำให้ได้โดยประมวลจากข้อมูลอะไรที่ที่มีอยู่ในระบบในอะไรของแกเนี่ยออกมา อันนั้นเนี่ยก็มีได้แล้วยิ่งปัจจุบันนะครับ Microsoft เขาพัฒนาไอ้ไอ้ เอ ไอ Bing ที่ใช้ร่วมกับ จี พี ที โฟร์ เนี่ยโอ้โหมันยิ่งเก่งมากเลยใช้ให้มันแต่งเพลงก็ได้ ใช้ให้มัน
ครับ
ทำงานวิจิตรศิลป์นะ สร้างภาพ วาดภาพวิจิตรพิสดารโอ้โห งดงามถึงขนาดทำให้เกิดปัญหากฎหมายว่าอ้าวแล้วลิขสิทธิ์จะเป็นของใครอ่ะ
ทำได้หมดครับ เออ
เป็นของไอ้ เอไอ หรือเป็นของมนุษย์อ่ะ
เออ
เห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยมันมันก็มีประโยชน์ ที่จะเอามาใช้ เอ่อ สมมุติว่า อยากรู้กฎหมายเปรียบเทียบของทั่วโลก
ครับ
ว่าไอ้กฎหมายเรื่องเนี้ย ในในประเทศต่างๆมีประเทศไหนมีไว้ว่าอย่างไรหรือไม่เนี่ย ปัจจุบันนะในหรือในสมัยก่อนถ้าเราใช้กระดาษนะยากมาก
ครับ
ที่จะทำได้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรากดเข้าไปถามเอ่อ ChatGPT หรือ Bing นะฮะ มันตอบได้รวดเร็วมากเลย
ครับ คือผมนึกว่าถ้าถ้าเป็น
แต่แม้กระนั้น
เอ่อบุคลากรในศาลก็ได้หรือว่า คนทั่วไปอยากจะรู้รูปคดีเป็นไงก็แค่เข้าไป search
ใช่
หาใน ChatGPT มันก็ช่วยให้ก็
อย่างนี้ได้ บรรทัดฐานเก่าๆใช่ไหมฮะ
เออแม่นแม่นขึ้นรวดเร็วขึ้นแล้วก็มีข้อมูลที่อ้างอิงได้ชัดเจนมากขึ้นนะจ๊ะนะ
ใช่ครับ ก็ก็ขึ้นอยู่กับความทันสมัยของคน ใส่ข้อมูลเข้าไปในระบบ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันช่วยได้เยอะครับแต่
ครับ แต่
แต่พอเอามาใช้กับระบบกฎหมายไทย มันช่วยได้น้อยมากเลยครับ
อืม
เพราะฐานข้อมูลกฎหมายไทยเนี่ย ที่จะถูก นำเสนอ เข้าไปอยู่ในระบบ ของโลกออนไลน์ของระบบโซเชียลต่างๆรวมทั้ง จัดทำเป็นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย น้อยมากครับ
ครับ
เราเคยเราเคยทดลองกับ ChatGPT เมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ย ตอนที่มันกำลังโอ้โหคนตื่นตาตื่นใจมากโอ้โหมันตอบได้ทุกคำถามเลย พอถามปัญหากฎหมายอะไรที่เป็นของของ
ไม่ได้
ยุโรปหรืออเมริกานะ มันตอบได้ เพราะฐานข้อมูลเขาทำไว้ละเอียดมาก
อ๋อแต่ของไทยตอบไม่ได้เพราะไม่มีข้อมูล
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ถูกไหมฮะ แต่ หลักกฎหมายไทยเนี่ย เราทำเป็นภาษาต่างประเทศน้อยมากครับ หลักข้อมูลส่วนใหญ่ในในนิติศาสตร์ไทยเนี่ยมันอยู่ในภาษาไทย และเอาใส่เข้าไปในโลกโซเชียล น้อยมากครับ ไอ้ที่มีอยู่ก็ไม่ทันสมัย เพราะนั้นเราทดสอบถามกฎหมายไทยง่ายๆเข้าไปกับ ChatGPT เนี่ยมันให้คำตอบออกมาเนี่ย มัน ผิดเรื่องผิดราวไปเลยอ่ะแต่เรารู้เลยว่าทำไมมันถึงตอบอย่างนั้นเพราะมันก็ไปอ้างเอา
อืมครับ
ข้อมูลเก่าๆที่เขา โพสต์ไว้ในโลกออนไลน์กันเนี่ย แต่มันไม่ใช่ครับไอ้ไอ้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันถูกกฎหมายใหม่ยกเลิกเปลี่ยนแปลงไปนานแล้วเห็นไหมครับซึ่งมันไม่มีฐานข้อมูลร่วมสมัยอยู่ มันไม่เหมือนในในฐานข้อมูลในกฎหมายของของฝรั่งนั่นแหละนะฮะ ครับผม
ครับเอาเอาว่า เอ ไอ จะลุกขึ้นเข้ามาในวงการ ยกศาลแล้วกัน คงไม่เร็ว ไม่ง่ายนักอย่างที่อาจารย์ว่าไว้แต่ว่าก็สามารถเอามาใช้สนับสนุน
ครับ
ปรับปรุงหรือแปรเปลี่ยนงานสนับสนุนบางอย่างได้อยู่ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ได้แน่นอนเลยครับทุกวันนี้เราก็ใช้กันอยู่
อ่า
เวลา เวลาเราอยากได้ฐานข้อมูลกฎหมายไทยนะ
ครับ
เราเราไปถาม เอ ไอ ของของสากลเนี่ยแกอาจจะมีไม่ทันสมัยแต่เราเข้าไปที่เข้าไปที่
ก็ตอบไม่ได้นะตอบได้ไหม
เอ่ออะไรเราฐานข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย
ครับ
ไม่เคยผิดหวังเลย
อืม
เขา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 พัฒนาฐานข้อมูลกฎหมายไทยเนี่ย
ครับ
ละเอียดมากแล้วทันสมัยมาก ดีมาก เนี่ยอย่างเนี้ยช่วยเยอะเลยครับ
ครับ
ปัญหาสมัยก่อนที่เราเคยเอากฎหมายที่เขายกเลิกไปแล้วมามาใช้ตัดสินคดีบ้างมาออกเป็นข้อสอบแล้วก็ แล้วก็ เอาผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด อย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้แทบไม่เกิดขึ้นแล้วครับ
ครับ ส่วนส่วนถ้าอาจารย์แต่ว่าเอ่อในในต่างประเทศอาจารย์ฮะเรื่องของ เอ ไอ มาใช้ในกระบวนการตัดสินหรือศาลและหรือศาลนะอาจารย์นะเขาเขาเขาเริ่มมีการใช้หรือการมีพัฒนาการยังไงบ้างอาจารย์ในแง่ของต่างประเทศนะโดยเฉพาะ ทาง
ผมว่าใช้ใช้มากขึ้นเยอะเลยครับโดยเฉพาะนะครับ
ทางยุโรปทางอะไรเนี่ย
ในระบบในยุโรปซึ่งใช้ระบบไต่สวน
ครับ
พอใช้ระบบไต่สวนเนี่ยศาลมีกลไกมีเครื่องมือและมีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น แล้วท่านจะไปตรวจจากอะไรท่านจะไปวิ่งไล่ตาม
อืม
ถนนลนแคมไปตามหมู่บ้านไม่ใช่เลยครับเดี๋ยวนี้ท่านใช้วิธีเข้าไปในฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ เห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วท่านก็จะได้ข้อมูลอะไรมาอย่างน้อยท่านก็ได้เบาะแส อะไรที่เอามาช่วยประกอบการวินิจฉัยของท่านได้ ดีกว่าดีกว่าโอ้โหไม่มีไม่มีเครื่องมือพวกนี้ช่วยครับ
ครับ ครับ นั่นแปลว่าที่อย่างของยุโรปเนี่ยระบบไต่สวนว่าศาลก็ทำศาลต้องทำหน้าที่ในการหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงต่างมามามาใช้ แต่ที่บ้านเรานี่ไม่ใช่อาจารย์เป็นระบบกล่าวหาใช่ไหมอาจารย์
ใช่พวกเราในบ้านในประเทศไทยเนี่ย ระบบดั้งเดิมของศาลไทยคือระบบศาลคดีแพ่งคดีอาญาเนี่ยนะครับ เราเราหนักไปในทางแบบของแบบของ common law แบบของอังกฤษ
ผมรอของอังกฤษของอังกฤษครับ
ระบบกล่าวหาให้คู่ความต่อสู้กันศาลจะวางตัวเป็นกลางคอยให้คะแนน ใครเก่งกว่าคนนั้นชนะ เห็นไหมครับ
อ่า
มันจะว่ามันจะว่าดีก็ดีคือคือศาลไม่มีโอกาสผิดอะ
อ่า
ถูกไหมเหมือนสุดเพราะว่าศาลไม่ได้เป็นคน เป็นคนเอาไอ้ของข้อมูลพวกนั้นมาตัดสินเนี่ย
ครับ
ก็คุณสู้กันสิ แล้วศาลก็ดูว่าของใครดีกว่าคนนั้นก็ชนะไป
แล้วเราตัดสิน
อ้าวเราจะมาโทษอะไรศาลล่ะ
ครับ
<laughs> ก็คุณ
อ่านี่วิธี
คุณเอาข้อมูลสู้เขาไม่ได้
ครับ
เห็นไหมฮะอันนี้ในแง่ของข้อดีสำหรับการทำหน้าที่ของศาล แต่แต่มองในแง่ว่า แล้วถ้าคู่ความเนี่ย มีฐานะไม่เท่ากันบริสุทธิ์
อ่าอ่าเห็นความแตกต่างชัดเจน
เงินเงินไม่เท่ากันเพราะว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะในการหาพยานหลักฐานเนี่ย
ครับ
แล้วก็ความสามารถความรู้ ไม่เท่ากันการเข้าถึงทนายความที่ ที่เก่งกว่าหรือด้อยกว่าเนี่ยมันก็ไม่เท่ากัน
ครับ
มันก็ทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบมากยิ่งขึ้นขยายผลในความเหลื่อมล้ำ ในสังคมไทยเนี่ยให้เข้ามา ในแวดวงของระบบงานยุติธรรม ให้มันหนักข้อยิ่งขึ้น เนี่ยเนี่ยข้อเสียของมันก็ตรงนี้ครับ
ครับ
เขาถึงได้เรียกร้อง คุณวิสุทธ์จะพบว่านักกฎหมายจำนวนส่วนใหญ่มันในปัจจุบันมักจะเรียกร้องว่า เอากลับมาใช้ระบบไต่สวนเธอ
อ่าผมได้ยินเสียงอยู่ต้องมีครับอาจารย์ครับ
นะ โดย ใช่ไหมฮะ เหมือนศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ศาลภาษีอากรนี่เขียนชัดเลยครับว่าให้ใช้ระบบไต่สวน เห็นไหมฮะ
โอ้ดูความแตกต่าง
ไม่เอาไม่ยอมให้ใช้ระบบกล่าวหาเหมือนในคดีแพ่ง
ครับ
และกำลังกำลังผลักดันอย่างเต็มที่ไปที่คดีอาญา คดีอาญาเนี่ยกลับมาใช้ระบบไต่สวนเป็นหลัก แม้ว่าอย่าใช้ผสมกล่าวหาบ้างไต่สวนบ้างนะเอาไต่สวนเป็นหลักเหมือน ศาลปกครองเลยเหมือนศาลรัฐธรรมนูญเลย แต่ว่ายังไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับ
ครับ อ่าอาจารย์แต่ว่าเอ่อเรื่องของ เอ ไอ ที่เข้ามาแล้วถ้าเอ่อถ้าเรื่องเรื่องของทางศาลพอพอเห็นภาพอาจารย์ จะเข้าไปแทนที่การทำงานของเอาอย่าง อย่างอัยการหรือหรือทนายความหรือตำรวจได้ไหมฮะ เอ ไอ ที่เข้ามาแทนที่ กระบวนการเหล่านี้ได้ไหม
ผมว่าผมว่าทางตำรวจเนี่ย จำเป็นมากที่สุดเลย เพราะว่าเขาจะเป็นเขาจะเป็นต้นทางอะ
ครับ ต้นทาง
ที่รวบรวมที่รวบรวมข้อมูลรวบรวมพยานหลักฐานแล้วใกล้ชิดเหตุการณ์ที่สุดเนี่ย
ต้นทาง ครับ
เพราะฉะนั้นต้องให้เครื่องมือเหล่านี้แก่ตำรวจเป็นอันดับแรกเลย
อ่า
นะฮะเขาเขาจะต้องมีเครื่องมือที่เข้าถึงข้อมูลอะไรอะไรที่ ที่คนทั่วไป เข้าไม่ถึงอ่ะ
อืมครับ
เอาอย่างเช่น เอาเอาเรื่อง ฐาน โทรระบบโทรทัศน์วงจรปิด ต้องให้งบประมาณให้เขาสามารถ เอาคุณภาพแบบ แบบ ห้าจี มาใช้แล้วใช้ได้อย่างครอบคลุม
อ่าฮะ
ได้กว้างขวางเท่าไหร่ตำรวจก็ทำงานได้ง่ายขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับ
ครับ
แล้วพอตำรวจทำแม่น ตั้งแต่ต้น พอคดีเคลื่อนไปที่ท่านอัยการไปที่ศาลมันก็ มันก็ง่ายขึ้นเห็นไหมครับตลอดทาง แต่ถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่าน ไม่มีเครื่องมือกลไกที่จะเข้าถึงข้อมูลอะไรที่ ที่ละเอียดละออเนี่ย ท่านทำหลวมหลวมบ้างท่านทำขาดขาดเกินเกินผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปบ้าง
ครับ
ให้อัยการเก่งแค่ไหนศาลเก่งแค่ไหน ก็ช่วยแก้ไขได้ไม่มาก
เพราะว่าสารเริ่มต้นไม่ใช่ละ
เพราะมันพอ ครับเพราะมันผิดตั้งแต่ต้น
ครับ
ผมว่าผมว่าต้องให้ต้องให้อย่างเนี้ยอย่างอย่างระบบของเขาเรียกอะไรล่ะสอทไหมฮะ สำสำนักงานป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอะไรเนี่ยใช่ไหมครับ
กำลัง ครับ ครับ
ของของตำรวจเนี่ย ผมว่าเก่งมากนะ แล้วก็ถูกต้องเลยที่เราต้องเสริมงบประมาณแล้วให้ให้การลงทุนตรงนั้นนะ นั่นคือต้นทางของคุณภาพของงานยุติธรรมทางอาญา
ครับ
แล้วก็ อย่าลืม ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาเขาก็มีผลงานทำแบบนี้นะเก่งมาก
วีเอสไอเออ ครับ
นะฮะคดีค้ามนุษย์ หลายคดี คดีอะไรล่ะ เอ่อล่วงละเมิดทางเพศเด็ก ในโลกออนไลน์แล้วเอาไป
ครับ
เอาไปขายทั่วโลกเนี่ย
อืม
โอ้โห ดี เอส ไอ เคยปราบสำเร็จมาแล้ว โดยที่ กฎหมายยังยังไม่ได้เข้าไปช่วยเลยเขาใช้ความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีด้าน ดิจิตอลเนี่ย เข้าไปเข้าไป เอาข้อมูลต่างๆมาได้แล้วเชื่อมโยงจนกระทั่ง ปราบปรามพวกคนร้ายแบบนี้เนี่ย ได้อย่าง เขาเคยได้รับการยกย่องนะว่าเป็นผลงานที่ดีเด่นของเขา ครับ
ครับ
ครับผม
ก็เรียกว่าต้องติดอาวุธให้กับกระบวนการยุติธรรมเฉพาะทางต้นทางเป็นหลักด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อาจารย์อาจารย์ว่าต้องมองโดยรวมในมุมของอาจารย์เองนะฮะตอนนี้
แล้วแล้ว
กระบวนการยุติธรรมไม่ว่าต้นทางกลางทางหรือปลายทางก็ตามแต่กับการ รับมือการเข้าใจ เรื่องของการเข้ามาของ เอ ไอ มากน้อยแค่ไหนไงอาจารย์
ผมว่าผมว่า เอามองจากคนรุ่นผมนะ
ครับ
ผมว่าสอบตกละ อย่างคนรุ่นผมเนี่ยผมเข้าไปร่วมงานกับกับ คนใหม่ๆนักกฎหมายหนุ่มๆสาวๆรุ่นใหม่ๆเรารู้เลยว่าโอ้โห
ครับ
เขาไปไกลแล้ว
เรา
เขาไปไกลแล้ว
ยังมีหลายอย่างที่เราต้องรู้เพิ่มเติมนะ
เราก็ได้แต่ ใช่เราอย่างผมเนี่ยต้องถอยลงมาเป็นคล้ายๆที่ปรึกษา
อ่า
คล้ายๆคอยคอยช่วยติงอ่ะเออเอออย่างนี้มันจะ
ครับ
มันจะออกนอกลู่นอกทางไหม
อ่า
เออเออคอยท้วงคอยติงเขา แต่ว่าจะให้เราไปทำงานบุกเบิกเรื่องใหม่ๆสู้ไม่ได้ครับไม่สามารถเออเอออย่างเนี้ยเห็นชัดเลยครับ
ไม่ได้ไม่ ไม่ได้นะไม่ได้
นะครับ แต่ในระหว่างคนรุ่นใหม่ด้วยกันเองนะครับคุณวิสุทธิ์ ก็แตกต่างกันเยอะนะ เออแล้วก็เอากลับมาในคนคนรุ่นเก่าแบบรุ่นผมเนี่ยที่เขาเก่งๆแล้วทันทันท่วงทีเนี่ยมีนะ
ครับ
ผมยกย่องอีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่า เออท่านปรับตัวได้ได้เร็วไม่รู้จะเอ่ยเอ่ยชื่อได้ไหมฮะ
ครับ ดูครับอาจารย์ครับต้องย่องเชิญเลยครับ
แต่ว่าจะเอ่ยชื่อก็แล้วกันนะ เออแต่แต่ผม ติดตาม งานของท่านทางด้านทางด้านสื่อมวลชนบอกโอ้ โอ้โหเก่งมาก
ครับ
คนรุ่นเก่าแบบนี้นี่คือคนคนรุ่นใหม่ในร่างกายของของคนรุ่นเก่าอ่ะ
เพราะ อาจารย์หมายถึงใคร
เออครับ ครับผม
อาจารย์หมายถึงใคร เอ่ยได้เอ่ยได้
ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าจะมีกี่คนแต่เท่าที่ผมตามดูและชื่นชมก็คือคุณสุทธิชัย
ครับ อ๋อคุณเจ้าหยุน
คุณสุทธิสุทธิชัยเนี่ยท่านสามารถตั้งสถานีโทรทัศน์ของท่านเองเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คนคนเดียวถูกไหมถูกไหมฮะเก่งมากเลยอ่ะไม่ต้องไปอาศัยสถานีไหนเลยท่านทำของท่านได้เองเลย
ก็ ก็ต้องยอมรับว่าคุณสุชัยเนี่ยเป็น คน ข่าวหรือคนสื่อมวลชนรุ่นต้องบอกว่ารุ่นเก่า แต่ว่ายืนอยู่ได้ในโลกปัจจุบันและโลกอนาคตและเป็นที่ยอมรับนะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
แล้วฐานข้อมูลเขาเนี่ยไม่ไม่ล้าหลังนะฮะฐานข้อมูลเขาก็
ครับ ครับ
อยู่ในระดับแนวหน้า ก็ช่วยให้เรา
ครับ
ที่ตามท่านก็พลอยทันโลกเข้าไปด้วยได้อีกอยู่ระดับสองก็ยังดีนะฮะอยู่แถวสองแถวสามก็ยังดีกว่า
ครับ
ล้าหลังไปเลย
แต่ผมบอกว่าเมื่ออย่างไม่ว่าวงการไหนเหนือสิ่งอื่นใดคือวิธีคิดนะอาจารย์หมายว่า ต้องเข้าใจความเปลี่ยนแปลงและเปิดรับมันนะ รุ่นรุ่นรุ่นอาวุโสก็จะทำหน้าที่แนะนำติติงชี้ทางแต่ว่ารุ่นใหม่ก็
ที่
ก็ก็ต้องใช้เอเข้ามาช่วย
ที่ ที่ที่หนักที่สุดนะครับ
ครับ
ผมว่า วงการศึกษาครูบาอาจารย์
ครับ อ๋อใช่
ครูเนี่ยนะ ถ้าตามไม่ทันเทคโนโลยีนะ
โอ้
หมดลูกมวยเลย
หมดเลยหมดเลยฮะอาจารย์
หมดลูกมวยเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
ครับ
เด็กเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้อง อ่านตำราไทย
ไม่อ่านแล้วเขาเขารู้มากกว่า
เขาไม่ต้องฟังเลคเชอร์ก็ได้
ไวกว่า ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
โอ้โหขนาดที่เรากำลังเลคเชอร์อยู่
ครับ
<laughs> ในเรื่องเก่าๆ
เขาไปไกลแล้วเขาไปไกล
เรื่องก็เขาเขามีฐานข้อมูลเขาเปิดโทรศัพท์เขาเดี๋ยวไปเอาข้อมูลทั่วโลก
อ่า ครับ ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ ขอไปอาจารย์ ขอ ขอไปอาจารย์ฮะ น้องแต่เวลาหมดแล้วจะต้องไปฟังข่าวกันคุยกันมันวันอังคารหน้าขอบพระคุณครับท่านอาจารย์นะฮะวันวันวันอังคารวันอังคารเราคุยกันใหม่
ครับ ครับผม ยินดีครับ
นะครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์จรัญภักดีธนากุลลาไปด้วยกันครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับผม